ต้องกล้องดำนะครับ ครับผมงานวันนี้นะครับก็เป็นงานครบรอบ 15 ปี Happy Birthday 15 ขวบของ Siam Paragon ครับผมจริงก็คือเราสองคนมาตั้งแต่เด็กเลยแล้วก็เดี๋ยว
ใช่ ก็ เหมือนกับว่าโตมาพร้อมกับ
ใช่เลยครับก็ขอบคุณเขามากๆที่นี่นะครับยังไงก็ ด้วยนะครับไว้ครบรอบปีที่16จะมาด้วยใหม่นะครับ เยอะว่า
เรียกได้ว่าทุกความทรงจำเลยนะ
ตอนแบบ ทุกความทรงจำเลยแอบมากับสาวบ้าง ล้อเล่นครับตอนสมัยละอ่อนนะก็มากินข้าวมาช้อปปิ้ง
เหมือนกับว่าใช่ความทรงจำกับครอบครัวมากับครอบครัวก็มาที่นี่อะไรแบบนี้มาจากที่นั่นก็มาที่นี่
อืม ใช่มาเพราะว่าต้องมาเรียนด้วยครับที่นี่ก็มีเขาเรียกว่าแหล่งรวมการศึกษาเลยเรียนพิเศษเยอะมาก
จริงๆ จริงๆแทบจะเป็นอีเวนต์แรกๆนะที่แบบออกคู่กันแล้วออกมาเจอกันทำให้เรามากัน
สำหรับในปีนี้นะครับ
ในช่วงนี้ที่พอเกิดเหตุการณ์โควิดนะครับผมบอกว่าเราอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันครับแล้วก็ผมกับพี่สิงห์เนี่ยไม่ได้ขึ้นไปออกงานคู่กันสักพักหนึ่งแล้วก็ถือว่าเป็นงานนี้เลยครับ
อืม อืม
เพราะก่อนหน้านั้นจะเป็นการเทเปียซึ่ง
เป็น
ใช่ครับ
แฟนๆหลายคนก็พลาดการเทเปียไปนะครับผมงานนี้ถือว่าเป็นงานที่ใครก็มาได้แล้วก็เลือกเป็นงานแรกที่
อืม
แบบนี้เราชื่นใจเลยนะ เป็นใจเลยนะ
ครับ
ชื่นใจแต่ก็แอบเป็นห่วงเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ๆก็ช่วงนี้อย่างที่บอกว่าข่าวก็กลับมาน่ากลัวขึ้นใช่ก็อยากให้เขาดูแลตัวเองให้มากขึ้นด้วยครับ
กลับมาอีกแล้ว
อืม
ก็ยังคงเหมือนเดิม
วันนี้เหรอครับ
ใช่โชว์วันนี้ผมใช้เพลงคิดแต่ไม่ถึงก็ส่งความคิดถึงไปให้แฟนๆนี่แหละครับผมแล้วของพี่สิงห์ล่ะ
ของผมเนี่ยก็จะเป็นเพลงเป็นแฟนหรือแค่แฟนเก่านะครับผมของโปรเจกต์
เพลงในโปรเจกต์
The Stranger ของเรานะครับผม
The Stranger ครับ ใช่ครับ
เคยคุยกันไว้อยู่แล้วว่าเราสนใจจะเอาเพลงในโปรเจกต์เราเนี่ยมาสลับกันร้องเป็นร้องเป็น
อืม
part คู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่เดี๋ยวรอบหน้าอาจจะมีเห็นผมกับพี่สิงห์เป็นแบบเดี่ยวๆบ้างครับครับผม
เฮ้ย
โอเคฝาก
ปกติเราก็จะหันไปมองหน้ากันแล้ว
อุ๊ย รู้เลย
จำเนื้อไม่ได้ตอนนี้หน้าทำไงดีอะไรอย่างเงี้ย
เราจะค่อนข้างมี signal ที่รู้กันครับว่าโอเคตอนนี้อีกคนนึงต้องช่วยแล้ว
<laughs>
ผมอะเวลาผมร้องเพลงกับพี่สิงห์ผมจะมองปากพี่สิงห์ตลอดนี่คือสิ่งที่ทำมาตลอดเลยเพราะว่าผมไม่รู้ว่าเขาคือถ้าผมเห็นเขากระตุกนิดนึงอะผมจะรีบเอาไมค์ขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับใช่อันนี้เป็นทริคของผมนะส่วนพี่สิงห์เนี่ยส่วนใหญ่เรามองตากันพี่สิงห์ก็จะรู้แล้วว่าผมก็ไม่ไหวเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
ขมุบขมิบเมื่อไหร่ก็คือแบบต้องสวน มองตามองตาครับ
แล้ว
<laughs> อันนี้พี่พิธีกรเขาชมเข้มมากเลยครับผมพวกผมแทบไม่ต้องทำอะไรกันเลย
โหดมาก พี่เขาเก่งมากคิดงานได้ยังไง
เอาซะ <laughs> โดนตบมุกซะเอ๋อไปเลยครับ <laughs>
ข้อมูลเขาแน่นนะ
ไม่เพราะว่า
ข้อมูลเขาแน่น
มันไม่ใช่แค่ข้อมูลนะสิครับคือประเด็นคือ
มุกด้วย
เราพูดอะไรไปเขาสามารถแบบเฮ้ยเขาพลิกแพลงได้เขา
พลิกมาชงได้หมดเลย
พลิกคำได้อะไรเงี้ยโอ้โหเก่งเก่งมากจริง
เก่งมากเก่งมากครับชอบอะไรแบบนี้ครับสนุกดี
<chuckles>
กลับบ้านได้หลายมุกเลยผมชอบมากไอ้ที่4กับ5อ้าวคิดเกินพี่น้องนี่โอ้โหวันนี้ดีมาก
คือมุกแบบเนี้ยถ้าเกิดว่าเล่นผิดจังหวะอะก็แป๊กนะก็จะเงียบนะแต่ว่าพี่เขาจังหวะพี่เขาดีนะ
ก็จะเงียบได้อยู่ จังหวะพี่เขาดีจังหวะพี่เขาดี ขอบคุณพี่มากๆด้วยวันนี้ทำให้แฟนๆสนุกยิ่งไปกว่าเดิมครับผม
<laughs> ใช่เพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบว่าไม่ได้พูดคุยหรือว่าไม่ได้พูดแบบไม่ได้คุยกันสองคนแล้วก็มีออกงานแบบเนี้ยนานแล้วบางทีเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย
สักพักแล้ว
เราพอห่างหายไปนานเราไม่รู้จะพูดอะไรใช่ไหมครับ
ปกติขาประจำชงจะเป็นพี่คิวนะฮะรอบนี้ก็ได้พี่เขามาช่วยด้วย
อืม
ใช่ครับแล้วก็พอดีวันนี้เนี่ยมีประเด็นอยากจะพูดกับแฟนคลับทั้ง2-3เรื่องครับผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยววันนี้ก็ถือโอกาสที่ดีรวมคู่ไปเลยนะครับนานๆทีด้วยครับแฟนๆคงคิดถึงครับ
อา
เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย
ไม่ต้องตอกย้ำ
ตอนแรกก็ เหมือนเมื่อ
ตอกย้ำเหลือเกินเรื่องเนี้ย
ผ่านมาใช่เปล่า
ใช
แล้วผมเปลี่ยน
่
LINE แล้วแบบว่า LINE หาก็ยังไม่อ่าน ก็
ตกลงกันไปแล้วครับว่าเดี๋ยวจะมา
ตกลงไว้แล้วว่า
รวมคู่กันสักหน่อย
ต้องคุยอะไรสักหน่อย
ใช่ฮะอันนี้เป็นประเด็นสำคัญนะฮะ อาจจะพูดนิดนึงก็จริงๆไม่มีอะไรมากครับอยากจะขอบคุณด้วยสำหรับแฟนๆทั่วทุกพื้นที่เลยที่มีส่วนร่วมกับโปรเจกต์นี้แต่ว่าก็อย่างที่ผมกับพี่สิงห์บอกไปนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยช่วงที่ผ่านมาจนถึงช่วงนี้เนี่ยการใช้เงินเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่ต้องวางแผนให้มากกว่าเดิมนิดนึงนะครับคือเราไม่ห้ามเลยเราดีใจและเราประทับใจมากที่แฟนๆทำให้แต่ว่าก็ช่วงนี้นะครับอาจจะต้องจับจ่ายใช้เงินกันวางแผนกันให้ดีด้วยเพราะว่าพวกผมก็เป็นห่วงพวกคุณด้วยใช่ไหมครับยังไงก็ดูแลวางแผนการใช้เงินของตัวเองให้ดีด้วยนะครับ
เนาะ เราเริ่มเม็ดเงินแล้วใช่ไหมในการที่จะรับสิทธิ์
อะไรนะครับ
เราเริ่มเม็ดเงินแล้วใช่ไหมที่ใช้ในการรับสิทธิ์ของที่
มีคน
ในจำนวนสุทธิอะเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสุทธิมันเท่าไร
ผมมีเพื่อนไลน์มา บอกจำนวนครบเป๊ะยันบาทเลยยันหน่วยเลยหลักหน่วยเลยผมเลยรู้ยอดเต็มๆแล้วนะฮะค่อนข้างตกใจนะครับก็เลยอยากจะคุย
อืม
ย้ำมากเลยเรื่องเนี้ย
กับแฟนคลับสัก 2-3 เรื่อง
ใจ ใจหนูอะ ยังเป็นศพ
ก็ของตัวคริสเองที่เห็นใน Instagram ที่มีรูป ก็ตกใจมากว่าทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอครับ
เมื่อวานผมเห็น ผมเข้าใจว่าตัดต่อเหมือนกับว่าเขาแบบเขาทำเล่นในแอปอะไรอย่างงี้ก็คงแบบทำเล่นแหละ สักพักผ่านไปสักพักเริ่มแบบ
เอ๊ะเริ่มไม่แน่นแล้วนะ
ทำไมมันเริ่มแบบว่าหน้ามันเริ่มโผล่มา ตัวอักษรเริ่มโผล่มาเริ่
เริ่มดูจริงจังเหมือนเป็นเรื่องจริง
แต่ที่เราแพงที่เราแพง
มมาแบบ เออมันเริ่มแบบมีกระบวนการที่แบบว่า ขยับขยายภาพนั้นขึ้นมา
<laughs> ซึ่งตอนนี้ได้ข่าวว่ารูปเต็มแล้วใช่ป่ะแบบเต็มพื้นที่แล้วคือติดเสร็จแล้วใช่ป่ะครับเดี๋ยวจะไปดู
อันนี้เป็นการ donate เงินของแฟนคลับทั่วโลกเลยครับ
เหมือนว่าถ้าได้ยินไม่ผิดน่าจะเป็นทุกทุก
ใช่ครับ
ทุก
คือเราเปิดโอกาสให้แฟนคลับทุกๆคนเลยที่เป็นภรรยานะครับมีโอกาสได้ร่วมโดเนทกันครับ
ทุกๆฝ่ายรวมกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเดาว่าน่าจะครบทุกที่เลยครับ
เรามีโอกาสได้เห็นของจริงหรือยัง
ยังเลยครับยังเลยเห็นแต่ในรูปครับก็กะว่าจะไปแอบดูซะหน่อยครับ
โอ้มันยิ่งใหญ่เกินไปเลยนะ
ยังไม่เสร็จยังอยู่ข้างหน้าอยู่
ก็ เขาชอบทำอะไรเกรียงไกรแบบนี้แหละครับผมก็เดี๋ยวไว้คุยกันซะหน่อยครับใช่ๆ
<laughs>
แต่ว่าไว้คุย
คือจริงผมยังไม่ทราบเลยนะว่าทำเรื่องในครบรอบของพวกเราหรือว่าอะไรนะ
มันเป็นเหมือนต้อนรับปีใหม่
เหมือนเขาบอกว่าเป็นปีใหม่ด้วยเปล่า
อ๋อต้อนรับปีใหม่
เรียวๆของ
เหรอครับปีใหม่ต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอครับ
ก็ ครับ ครับ
อย่าถามเยอะเปลี่ยนเรื่องเถอะ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆซาบซึ้งใจมากครับ
แต่นอกจากนี้มันเหมือนจะมีรับไปโปรเจกต์ด้วย
อย่าถามเยอะ เปลี่ยนเรื่อง ตอน
ยัง
เหรอฮะ
นี้ยังไม่จบด้วยยังมีอีก
จะมีอีกเหรอครับ
มีแรปข้างในด้วยเหรอฮะ
ด้วย ยังไม่ยังไม่จบมีข้างนอก
ครับเป็นแรปเปอร์กันหรือไงครับล้อเล่นครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับ
มีข้างนอกอีก
เดี๋ยวเราได้คุยกันแน่
โดนด่ายกมือ
ครับก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามีนัดเจอกับแฟนคลับต่ออยู่แล้วเราอยากจะพูดถึงเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าอยากจะบอกอะไรถึงภรรยาที่อาจจะยังดูอยู่นะครับก็ขอขอบคุณทุกๆการ support ทุกๆการสนับสนุนของคุณจริงๆนะแต่ว่าพวกเราอ่ะเราใจแลกใจนะครับก็อยากจะพูดกันตรงๆเลยว่าเวลาจะใช้จ่ายหรือจะใช้เงินอะไรเนี่ยในช่วงนี้ก็อยากจะให้วางแผนคิดถึงตัวเองเยอะๆนะครับอย่ามัวแต่คิดถึงเราสองคนนะครับเพราะเราเองก็เป็นห่วงคุณด้วยนะครับ
ทุกคนเลยนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นหนึ่งในคนที่ donate
อืม
เข้าไปแบบร่วมในโปรเจกต์หรือเปล่าหรือว่าคุณแค่ส่งกำลังใจเฉยๆขอบคุณทุกคนนะครับผมเพราะว่า
อืม ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกคนมาก
คือเพราะว่าคุณ support เราอยู่ตรงนี้ต่อให้ไม่ได้ support ด้วยเป็นเงิน
อืม
อาจจะเป็น support ด้วยทางกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยแค่นี้ผมก็เราก็
อืมเราก็รับรู้ดี ครับ plan ปีใหม่เหรอครับของผมมีซีรีส์2เรื่องครับผมยังไงก็ขอฝากด้วยครับมีสงครามดอกไม้กับเทือกเขาเงาแค้นครับ ผมเริ่มถ่ายปีใหม่เลยใช่เนี่ยมกราปุ๊บเริ่มปั๊บเลยครับแล้วของคุณสิงโตล่ะครับมีผลงานอะไรบ้างครับ
ยังไม่เริ่มถ่ายนะครับผมแต่ว่าปีหน้ายัง
น่าจะกลางปีไหม หรือว่าต้นปี
เกือบ ครับผมยังไงผม
Baker Boy
Baker Boy ครับผม
ครับ ใช่ครับฝาก
กับคุณลี
คุณลีฐานะ ครับ ถ้าสำหรับของคริสเองเนี่ยปีหน้าคริสอยากฝึกพัฒนาเกี่ยวกับ วิธีการทำงานแล้วก็ความสามารถในการสื่อสารของตัวเองเป็นเรื่องร้องเต้นเล่นเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ที่สุดแล้ว
ของสิงห์เหรอครับผม จริงๆปีหน้าเนี่ย plan ไว้เยอะแยะไปหมดเลยเยอะ
<laughs>
แต่ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ทำอะไรบ้างเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเรื่อง
จะได้ทำไหม
ถ้าเป็นเรื่องการทำงานเนี่ยเรารู้สึกว่าเราอยาก ร้องเพลงเก่งกว่านี้
อ่า
อีก
เต้นด้วยไหม โอเคได้ครับ
<laughs> คือ ถ้าเต้นต้องไม่มีร้องถ้าร้องต้องไม่มีเต้น
<laughs> ครับผมงั้นไปเป็นแดนเซอร์ก็ได้ครับ
จริงนะเพราะว่าผมอะ
มันแยกประสาทไง
ผมเป็นคนที่แยกประสาทไม่ได้ถ้าเกิดว่าจะทำอะไรต้องทำทีละอย่าง
อ่า
พอให้เพลงเร็วๆมาแล้วผมต้องเต้นด้วยผมก็จะต้องแบบ ต้องโฟกัสร้องหรือว่าจะต้องโฟกัสท่า
อ่า แต่ถ้าเกิดพี่สิงห์ผมได้ซ้อมจนเคยชินเนี่ยเขาก็ทำได้หมดนะ
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการให้แบบดีอะต้องให้เวลาฝึกซ้อมเยอะๆเลย
อ่าได้ครับรับทราบ
อืม
ถ้าสำหรับพี่สิงห์นะครับอันนี้ซีเรียสเลยนะ ซีเรียสเลยซีเรียสเลยขอบคุณสำหรับความไว้ใจครับความเชื่อใจในตัวผมอะไรเงี้ยเพราะว่า คือการทำงานร่วมกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็น1คน2คน3คนอะไรเงี้ยครับมันต้องมีความเชื่อใจเป็นหลักมันจะถึงทำงานได้อย่างเคลียร์และมั่นใจอะไรเงี้ยครับบางทีเราเป็นคนคิดมากด้วยอะไรเงี้ยครับบางทีถ้าเราไม่ได้รับความเชื่อใจหรือเราเองก็ไม่ได้เชื่อใจเขาเนี่ยบางครั้งทำงานลำบากมากก็ต้องขอขอบคุณครับที่อยู่ด้วยกันมาเนี่ยนานมากแล้วแต่ก็ยังคงรู้สึกว่าผมสบายใจที่ทำงานกับพี่มากที่สุดครับขอบคุณมากครับ
นานมาก ก็ถ้าจะให้ขอบคุณนะครับจริงๆ
เละจริงก็มัน
จริงๆต้องบอกว่าในแต่ละปีหรือในแต่ละครั้งที่เราทำงานด้วยกันเนี่ยมีความรู้สึกว่าคริสจะโตขึ้น
มันจะเละ
และมีความรู้สึกว่าทำงานสนุก ขึ้นเรื่อยๆเหมือนกับว่าพอมันทำงานด้วยกันแล้วมันไม่ต้องคุยอะไรมากแล้วทุกวันนี้ก็คือแบบว่าอย่างเช่นการเลือกเพลงสมัยก่อน
ใช่ใช่
คือยากมากสิงอะยากคริสไม่ยากหรอกเพราะว่าคริสร้องเพลงอะไรก็ได้ไงแต่สิงก็แบบเพลงนี้ร้องไม่ได้ว่ะ
แต่เดี๋ยวนี้คือเราสบายมาก
เพลงนี้ไม่ไหวว่ะ เดี๋ยวนี้ก็คือยากแค่เพลงอะไรดีวะพี่
นึกไม่ออกเอ๊ะเราช่วยกันนึกหน่อยอะไรเงี้ยครับแต่ผมรู้สึกว่าหลังๆมาเนี้ยผมกับพี่สิงโตค่อนข้าง
<laughs> จะเอาเพลงอะไรดีวะพี่อะไรอย่างเงี้ย
มีอิสระในการทำงานมากๆหมายถึงว่าเวลาเราอยากจะเพิ่มเราอยากจะเสนอความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับเราค่อนข้างมีความไปด้วยกันค่อนข้างมากเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกดี
ใช่มันทำงานง่ายมากกับการที่ว่า มองหน้าแล้ว
get
เก็ตป่ะ
get อันนี้ get มากครับ
มัน
มากๆมัน
มัน ต้องมีอะไร
เข้าใจเข้าใจเข้าใจมากครับ
อะไรอย่างเงี้ย
อะสุดท้ายแล้วปีใหม่อยากส่งของขวัญอะไรให้แฟนๆบ้าง
ก็ขอส่งเป็นกำลังใจแล้วก็ความปรารถนาดีแล้วกันนะครับก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองกันให้มากๆนะครับในปีใหม่ที่เกิดขึ้นเรายังเดาไม่ได้เลยนะครับว่าสถานการณ์จะดีขึ้นหรือจะเป็นยังไงบ้างก็ดูแลตัวเองดูแลคนรอบข้างนะครับผมในเรื่องความปลอดภัยก็อย่าลืมด้วยนะครับและในปีหน้าเนี่ยอยากจะทำอะไรไปไหนกับใครก็ขอให้ไปอย่างมีความสุขโดยสวัสดิภาพด้วยนะครับ
อะพี่สิงห์พี่สิงห์
ก็อวยพรสำหรับใครอยากไปเที่ยวใครที่อยู่ต่างประเทศด้วยพี่สิงห์แฟนๆอินเตอร์หน่อย
ก็อวยพรแฟนๆอินเตอร์บ้างละกันนะครับผมเพราะว่าแฟนๆไทยน่าจะได้ยินสิ่งอวยพรสิ่งกับคริสเนี่ยอวยพรกันไปบ่อยแล้ว
ครับ อืม ครับ
ก็อยาก ขอให้ PR รวมๆแล้วกัน
อืม
แฟนๆ PR ทั่วโลกเลยทุกคนเลยนะครับผมในปีใหม่เนี่ยอะไรไม่ดีเนี่ยขอทิ้งไป
ครับ ลืมมันไปเก็บเป็นประสบการณ์ที่ดี
ใช่ ใช่ให้เราเติบโตขึ้นเป็นคนที่ดียิ่งขึ้น
ครับ ครับ
ขอให้ปีหน้าเนี่ยเป็นปีที่ดีของทุกคนแล้วก็เป็นปีที่ทุกคนจะ
เอ้า
ไปด้วยกัน
ครับผม
โอเค
เจอกันครับ
แล้ว
เจอกันจ้า
เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ถ่ายรูปให้เขาถ่ายรูป
ครับ
ผมคุ้นท่านี้มากเลยอ่ะ <laughs> งานไหนไม่มีพี่สิงโตทำท่านี้ไม่ใช่พี่สิงโต
ท่าประจำเลย
ยังไม่ครบเลย ไม่ใช่เลย
ผมก็ขอถ่ายของ
ตรงนี้ด้วยค่ะ พร้อมแล้วใช่ไหมโอเค
ทะเลาะกับการ
พร้อมยังพร้อมยังเราเรียกพร้อมกัน
นิ่งก่อน
โอเค
สีแดงสีแดง สีแดงจ้า
ตรงนี้ด้วยนะคะ ภาพนิ่งนะลูกภาพนี้นะครับ ขอบคุณ กล้องนี้หน่อยครับ
กล้องแดงได้หรือยังกล้องแดง
ไม่ได้หน่อย ไม่ได้หน่อย ไม่ทันนี้
มีใครยังไม่ได้ไหมครับ
นี่กล้องนี้
กล้องนี้ลูก
โอเคครับ
ได้ครบแล้วเนาะ เหลือใครยังไม่ได้พี่เสื้อเขียว
อย่าแกล้งหนูเรียกเราไม่ได้ด้วย
ครับ
ขอบคุณทุกคนมาก
โอเคเนาะ
ขอบคุณพี่ๆนะครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปถ่ายรูปกับ backdrop ครับ
คือหนูต้องโทรหาในไม่อยู่ห่าง มึงส่ง ยัน หน่อย
แต่มีเจ้าหน้าที่มาไล่อยู่ ไม่มีใครมา
ถ้ากล้องเขาถ่ายน้องไม่ถึงไงเขามองไม่เห็น นักข่าว เฮ้ยกระเป๋าอ่ะปิดกระเป๋า
ฮัลโหลฮัลโหล มีไมค์มาแล้ว คุณสิงโตครับ เราสองคนเนี่ยไม่ได้รวมพลกันสองคนมานานมาก
เดี๋ยวก่อนนะครับผมรบกวนทุกคนไม่ขยับ
อันนี้คืออะไรฮะ
จากที่เดิม ครับผม
2 ปีเลย
เราจะไม่มีการเบียดกันเข้ามาไม่เบียดกันเข้ามานะครับผม
ใช่ยังอยากให้ทุกๆคนนะครับ social distancing เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวทางศูนย์การค้าเขาจะดุพวกเราเอานะครับ
ใช่อันนี้คือเราสองคนขอพี่ๆอ้อนวอนมาเลยนะครับผม
ใช่ขอ อยากเป็นดาวเด่นที่นี่เลยนะครับ
<laughs> แล้วก็ใครที่เอาแมสลงรบกวนใส่แมสขึ้นด้วยนะคร
ครับผม ใชั
บ่
เพราะว่าวัน
เพื่อเราถ่ายรูปกันแล้วใครไม่ใส่แมสนะเดี๋ยวจะให้ทีมงานไปซูมหน้า
อ่า เอาเว้ยเราจะทำให้อับอายนะฮะ
ไม่
อ๋อ โอเค
เราไม่ได้ เดี๋ยวเราไม่ได้ดูให้ทุกคน
ก็ เมื่อกี้แฟนคลับบอกว่าเราสองคนเนี่ย ไม่ได้รวมคู่กันมา2 ปีเต็มนานมาก
เหรอ
นานจัด
นานมากจริงๆ
ครับ งั้นวันนี้เนี่ย record ไว้เลยนะครับว่าหมด 2 ปีแล้วนะ เริ่มที่วันนี้ โอเคไหม ครับผม
เราเริ่มอีกทีว่าอะไร
เดี๋ยวตรงนี้ไม่เห็น โอเคได้ครับ วันนี้เนี่ยโอ้ดังมาก ตรงนี้ดังมาก โอเค
ก็โอเค
วันนี้มีเรื่องอะไรอยากจะพูดคุยกับแฟนคลับไหมครับพี่สิงห์ ไม่มีเหรอ ไม่อยากให้พูดถึงเลยเหรอ นี่ดูหน้าพี่ผมด้วย
ไม่มีแหละ
ก็จริงๆอยากพูดถึงเรื่องแรปตึกเลย อ่ะยิงตรงๆเลย คือผมเนี่ยได้เห็นแล้วนะครับ ผมขอขอบคุณมากๆ จริงๆประทับใจมากๆนะครับ สิ่งที่ภรรยาเรานะฮะเล่นใหญ่ตลอดเลยนะครับ น่ารักมากครับ น่ารักมาก
แต่
แต่นี่มันต้องมีแต่ด้วยนะครับ ก็อยากจะบอกกับทุกๆคนนะครับ ว่าช่วงนี้เนี่ย ทั้งช่วงก่อนหน้านี้จนถึงช่วงนี้เนี่ย การจับจ่ายใช้สอย การเก็บเงิน เก็บสตางค์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกัน เพราะว่าช่วงนี้มันก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับ เงินทองหายากๆครับผม ก็เลยอยากรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนน่ะเป็นห่วงตัวเองกันให้เยอะๆด้วยนะครับ อย่าเป็นห่วงแต่พวกเราสองคนนะครับ อะไรนะครับ อ๋อ ต้องเป็นมาม่าโอเคด้วยนะครับ <laughs> ครับ นี่ขอขอบคุณมากๆนะครับ น่ารักมากๆเลยนะครับ แต่ก็อย่าลืมดูแลตัวเองกันให้ดีๆนะครับ วางแผนการใช้เงินของตัวเองด้วยนะครับ เพราะว่าเราสองคนเป็นห่วงมากจริงๆ ใช่ไหมครับพี่สิงห์
ก็คือพอเราตัดสินใจกันว่าวันนี้ รวมไปเลย มีเรื่องจะคุย
โอ้ว้าว
คุยกันคือเราแค่รู้สึกว่า
<laughs> เราดีใจมากเราขอบคุณ
เราดีใจเรารู้สึกขอบคุณดีใจและขอบคุณจริงๆนะครับผมเพราะเมื่อวานที่แอบเห็นก็คือเข้าใจว่า
ขอบใจมาก จริง ว้าว ว้าวเลย
ตัดต่อ
รูปตัดต่อเข้าใจว่ารูปตัดต่อ
เข้าใจว่าตัดต่อ
ครับผม รูปตัดต่อมีอยู่รูปนึงนะ ที่เหมือนคุณนั่ง อะไรนะ ไม่ได้ยิน จริงปะเนี่ย เมื่อกี้พูดไปนานมากเลย แล้วเราต้องทำยังไงอ่ะ หรือว่าเราสามารถหมุนอันนี้ จึ๊ก
ไม่เสียงตรงนั้นน่ะมันก้อง
แสดงว่าพี่สิงห์ไม่ได้ยิน
มันไม่ได้ยิน
อ่ะพี่สิงห์ลองพูดหน่อย
ฮัลโหลครับได้ยินไหมเอ่ยได้ยินหรือยัง
มันเบามาก เสียง
อยากหมุนอันเนี้ย
ฮัลโหล
ถ้าหมุนอันเนี้ยได้ยินกันหมดเลย
อันนี้ได้ยินครับได้ยินแล้วใช่ไหมครับผม
อ๋ออันนี้ยังได้ยินกันอยู่ไหมครับ
ได้อันนี้ได้ยินแล้วใช่ไหมครับ
อ๋อ เดี๋ยวรอสักครู่ ได้ไหมโอเคยัง โอเคไหมครับ
ตรงนั้นได้ยินเสียงผมพูดใช่ไหมครับ
ข้างหลังได้ยิน
โอเค โอเคแบบนี้ได้ยินแล้วใช่ไหมครับ
โอเค อ่ะงั้นเรากลับไปพูดตั้งแต่ประเด็นแรกกันเหมือนเดิม
เปิดด้วยประเด็นแรกนะครับผม
อ่ะขอขอบคุณมากเรื่องแรปตึกนะครับผมรู้สึกดีใจมากๆผมเริ่มไม่ได้ยินแทนแล้วนะครับ หรือว่าเรา ได้ยินอยู่ไหมได้ยินเนอะ
ได้ยินอันนี้ผมได้ยิน
อ่ะครับผมเรื่องแรปตึกนะครับขอขอบคุณแฟนๆทุกๆคนมากๆนะครับที่ตั้งใจทำให้พวกเราสองคนนะครับก็ซาบซึ้งมากๆนะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับช่วงนี้วางแผนการใช้เงินของตัวเองกันดีๆด้วยนะครับเพราะว่าเราสองคนเป็นห่วงนะครับโอเค น่ารักมากๆนี่ พ่ออย่าลงพ่ออย่าลง
ไม่ คือ เรา ดีใจแล้วก็
เราดีใจเราดีใจเสมอใช่
เราก็ซาบซึ้งจริงๆแต่ว่าทุกคนใช่เพราะว่ามัน
เราเป็นห่วง
มูลค่าเท่าไหร่ครับ
อ่ะ ไหน มีใครรู้ราคาเต็มบ้าง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง้
แหม ไม่รู
โปรเจกต์นี้เนี่ยเท่าไหร่จ๊ะ แหมพร้อมใจกันไม่รู้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวฝากพี่ยุ้ยกับพี่เจนไปถามมา
อ่ะ มันไม่ใช่2.8 ล้านอะไรใช่ไหมฮะ อ๋อไม่ใช่ครับผม เลขนั้นแหละเลขนั้นแหละ เลขนั้นแหละ
ก็เอาเป็นว่า มัน ค่อนข้างมีมูลค่าสูงนะครับผม
สูงมาก
ก็อยากให้ทุกคนคือช่วงนี้มันอย่างที่บอกมันช่วงนี้
ใช
มันค่อนข้าง่ลำบากมันค่อน
ช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีของก็แพงเงินก็หายาก เป็นห่วงครับไม่มีอะไรเลยแต่ดีใจมากๆใจฟูมากๆขอขอบคุณมากๆนะครับ
ชอบทำให้เราเหมือนเป็นครูห้องปกครองอะ
<laughs> อืม
แต่ยังไงก็ขอบคุณนะครับแล้วก็ดีใจมากๆด้วยนะครับผม
ใช่วันนี้ก็เลยตอบแทนโดยการเนี่ยแหละ รวมคู่กันไปเลยจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะมาดุอะไร
รวมคู่เพื่อมาบ่นเนี่ยแหละไม่ได้อะไรหรอก
<laughs> ไม่ใช่หรอกหยอกหยอกหยอก อะไรนะ อ๋อบอกพ่อใจเย็นๆหน่อย เออล้อเล่นครับจริงๆคือไม่ได้จะรวมเพื่อดุหรอกอันนี้คือของตอบแทนล้วนๆเลยครับ
แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งนะครับผมที่
อ่ะประเด็นหนึ่ง
อยากเตือนทุกคนเหมือนกันช่วงนี้มัน
อืม สถานการณ์อาจจะดูรุนแรงขึ้น
สถานการณ์มันเริ่มกลับมาอีกแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครจะไปไหน
อืม
หรือว่า ไปเจอเราตามงานไหนก็ตามนะครับผมอยากให้ทุกคนใส่แมสไว้
อืม
แม้ว่าจะเป็นตอนที่ช่วยเราร้องเพลงก็ตาม
อืม
หรือว่าจะเป็นตอนที่ อยู่ในงานอีเวนต์ก็ตามนะครับผมถ้าเป็นไปได้อย่า
อ่า
เอาแมสลง
อืม
นะครับ
นี่พูดเรื่องนี้ก่อนเลยเดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจะไป Big Mountain แล้วมีใครไปบ้างครับ อ่ะพี่สิงห์ บอกถึงความปลอดภัยเป็นห่วงไปถึงคนที่จะไป Big Mountain หน่อย
ดูแลตัวเองด้วยใส่แมส ล้างมือบ่อยๆอย่างน้อยดูแลตัวเองก่อนก็ยังคือเขาจะ
อ่า อืม
คนอื่นจะได้ไม่ว่าเราได้ไม่สามารถว่าเราได้ว่าเฮ้ยเราไม่ยอมดูแลตัวเองเราทำให้แบบเดือดร้อนอะไรเงี้ยเขาจะได้ไม่สามารถว่าเราได้
ใช่ อืม แล้วก็ที่สำคัญนะ
นะครับ
อย่าเมามาก
เดี๋ยว อันนี้ผมไม่เกี่ยว
ไม่ได้นะ อะไรนะบอกตัวเอง อ๋อไม่เอานะ เจอกันหน้าแดงก่ำไม่เอานะเป็นแฟนนะ ไม่ได้นะโอเคดูแลตัวเองนะครับสัญญา โอเค น่ารักมากเลย
อ๋อเมื่อกี้เหมือนพี่ทีมนักข่าวเขาถาม
ครับ
เขาบอกว่าเห็นว่าจะมีโปรเจกต์อะไรอีกเหรอครับ
เหรอ มีอีกเหรอฮะ ไม่แล้วคือสรุปที่แรปตึกนี่คือแค่อันนั้นอันเดียวเลยใช่ป่ะครับที่อยู่ข้างหน้า
ไม่ มีอีกเขาบอกมีอีก
มีอีกเหรอตรงไหนอะ ฮะ ด้านใน หน้าตึก อ๋อ
ก็
สรุปมันเท่าไหร่นะ
เพิ่มอีกนิดนึงแล้วกัน
อืม
ไหนๆก็ปีใหม่แล้ว
อ่า
เก็บเงินซื้อความสุขให้ตัวเองด้วยนะครับ
ผมอ่านปากออกเขาบอกว่าเราสองคนก็เป็นความสุขของพวกเขาแต่ต้องอย่าลืมด้วยว่าพวกคุณก็เป็นความสุขของพวกเราเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ดูแลตัวเองกันให้ดีๆ จับจ่ายใช้สอยกันอย่างระมัดระวังนะฮะเป็นห่วงมากๆเลยนะครับ แค่นั้นเลยครับไม่มีอะไรมากครับ
สายตาน่ากลัวจังอะ
ไม่ได้ดุเลยนี่ยังไม่ได้ดุเลยครับ
นี่ยังไม่ได้ดุนี่ยังไม่ได้แม้แต่เสี้ยวหนึ่งเลย รู้พี่ผมเวลาดุเนี่ยน่ากลัวมาก น่ากลัวมาก ครับผม อ่ะแล้วเดี๋ยวเราสองคนจะได้เจอกับพวกคุณอีกทีเมื่อไหร่ครับ
อ่านบางคนบอก 13บางคนบอก15
13 อ๋อ 15คืออะไรเหรอ
เอ๊ะ
อ๋อแต่วันที่13เรามีนัดเจอกันนะครับ
ไม่เจอ ไม่เจอไม่ได้เข้า
อ๋อ โอเคโอเค
มีใครอยากจะถามหรือชวนคุยเลยไหมครับเรามีเวลาแค่10 นาทีเดี๋ยวต้องไปละ
เดี๋ยวต้องคืนพื้นที่แล้ว
ถามผมกับพี่สิงห์ครับว่าไงฮะ เมื่อไหร่จะแต่งงานกันอีกแล้วเหรอครับ
เฮ้ย ผมว่า เราขอไปยืนถ่ายเพื่อถ่ายรูป
อ่ะจะได้เราจะได้ยินด้วยเนาะ
เฮ้ยผมขอมือถือเพื่อถ่ายรูปด้วยครับ
บันทึกไว้หน่อยนานๆนานทีปีหน
2 ปีแล้ว
อะไรนะครับผม
ยังไงนะ
2 ปีแล้ว
เนี่ยช่วงถ้าช่วงนี้โควิดมาอีกรอบนะเราจะไม่ได้รวมกันแบบนี้อีกนะ
อ่ะขอสักคำถามสองคำถามน่ารักน่ารักแล้วก็ถ่ายรูปรวมจบ
ได้เดี๋ยวไปถ่าย
ได้ขอบคุณครับว่าไงครับ <laughs> ไม่ได้ยินเลย พี่สิงห์เล่นเป็นเม่นกับเอิร์ธอันไหนยากกว่ากันครับ
เป็นเม่นยากกว่าครับเพราะว่า เม่นมันแบบตัวเล็กอ่ะแล้วก็แบบว่า ตัวเล็ก หนามก็เยอะด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อ หนามอันนั้นสัตว์หรือเปล่าไม่ใช่คนละเม่นครับผม
เป็นสิงโตง่ายสุดแล้วครับ
ครับ แล้วระหว่าง เป็นเมื่อกี้มีคำว่าเอิร์ธกับเม่นใช่ไหมฮะเอิร์ธเม่นกับก้องภพอันไหนยากกว่ากันฮะ
แหมรอนะ ก้องภพอะเวิร์กช็อปนาน
อ๋อมันก็เลยแบบฝังเลย
เป็นปีเลย
ใช่ใช่ก็คงง่ายแหละ
เราอยู่กันมาเป็นปี
อืม
คือชิลมากเออไม่ใช่ไอ
อืม
หลานะก้องภพอะ
อ่า
คือชิลๆ
ชิวๆอ่า
เพราะว่าเราเวิร์กช็อปกันนาน เราเป็นตัวละคร
โอ้โหเราเป็นตัวนั้นเลย
ใช่
ครับผม
หรือเปล่าวะ
เอ้ยหนูยกให้พี่ถาม
อะไรนะฮะ อ๋อพี่เหรอเป็นพี่อาทิตย์ง่ายสุดแล้วฮะ ครับ
รบกวน
ไม่กระแทกฟัน อ่ะครับผมเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันดีกว่านะครับแล้วเดี๋ยวต้องไปแล้วนะครับต้องคืนเวทีแล้วนะครับ
คิด อ่ะ เอาถามดิ
ไม่ได้ยินมันจะถ่ายรูปแล้ว
คิด
ไม่ไปแล้วอ่ะ เออเมื่อกี้ฉันถามเลย
เรียกให้เดี๋ยวถาม
เออเดี๋ยวถามตอนจบก็ได้ เอางี้
ไม่เล่นแบบนี้ เฮ้ยเฮ้ยดึงสายก่อน ดึงสายไปดึงสายไป